สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 13 เดือน 7 ปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งครับผม นี่ครับ เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆ ที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามา ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็ ถือโอกาสมารีวิวสินค้าให้ลูกค้าได้ชมก่อนครับผม นี่ก็ เป็นคลิปที่ 2 ครับผมในสำหรับวันที่ 13 นี่ฮะ ตอนนี้ก็กำลังจัดแพ็คลงกล่องครับผม ก็ถือโอกาส นะครับ มารีวิวสินค้าให้ได้ชม นี่ครับ นี่ก็เป็นชุดดักนกอีลุ้ม แล้วท่านก็เพิ่มนกกวักคลื่นแขวนเข้ามาครับผม หรือท่านที่ขาดเหลืออันใดก็ทักเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นชุดดัก คลื่น หลัก 31 หลักครับผม ที่ได้สั่งเข้ามา 3 ชุด นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังสิจัดส่งครับผมในวันจันทร์ นี่ครับ รายละเอียดสินค้าใหม่ๆ สำหรับท่านที่ นี่ฮะ ได้แจ้งที่อยู่กับค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์กะสินค้าตอนนี้กะ พร้อมเดินทางแล้วครับผม ในวันจันทร์กะ รอรับได้เลยครับผม เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผม นี่ครับ ก็มีกันหลายยอดหลายท่าน ขาดเหลือสินค้า ชุดใดกะสั่งเข้ามาได้ครับผม ทักเข้ามาเบิ่งรายละเอียดสินค้า นี่ครับ เป็นรายละเอียดใหม่ๆ ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมารีวิว ให้ลูกค้าได้ชมรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผม ส่วนรายละเอียดเนื้องานนี่ฮะ ก็อยู่ข้างหน้าท่านนี่แหละครับผม ใส่ สายตาตัดสิน แล้วก็เบิ่งมักชอบก็ทักเข้ามาได้ครับผม เป็นรายละเอียด ใหม่ๆ ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาแจ้ง ให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมก่อนจัดส่งครับผม ก็เป็นรายละเอียดสั้นๆครับผม ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ นำมาแจ้งให้ลูกค้าได้เบิ่งสินค้าก่อนจัดส่งครับผม ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ